การหมั่นฝึกจิตของตนให้ห่างไกลจากกิเลสตัณหาอุปาทาน เป็นมงคลชีวิตใช่หรือไม่ คำตอบมีอยู่ในเช้านี้ที่อุทัย สวัสดีครับ พบกับphaawetเช้านี้ที่อุทัยธานี เช้านี้มีข้อคิดดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับ มงคลชีวิต 38 ประการ ข้อที่ 37 วิรชัง เอตัมมังคลมุตตมัง การเป็นผู้ที่หมั่นฝึกจิตของตนให้ห่างไกลจากกิเลสตัณหาอุปาทาน เครื่องเศร้าหมองต่างๆที่เกาะกินจิตใจของเรามาช้านาน หมั่นทำซ้ำๆบ่อยๆ ให้เป็นประจำ ทำแบบนี้จัดว่าเป็นมงคลชีวิต พบกันใหม่เช้าวันพรุ่งนี้กับphaawet